สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางติ่งหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่ามาป่วนอีกแล้วนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ติ่งหมอลำสาวทำสิ่งนี้แล้ว หลังด่าบอสบิ๊ก หน้าเหมือนสุนัข ทำอะไร ปาดพี่น้องคือว่ามีการด่าบอสบิ๊กว่าหน้าคือสุนัขนะครับ เกิดอีหยังขึ้น เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้บอสบิ๊กเพิ่นได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับ แล้วก็พูดคุยกับ FC ตามปกตินี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าในขณะที่ไลฟ์สดอยู่นะครับ มี FC นะครับ มีติงของทางหมอลำสาวเข้ามาป่วนเข้ามากวนเนาะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์ด่าบอสบิ๊กบอกไว้แบบนี้ครับ เพิ่นคอมเมนต์ว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน้าเหมือนหมานะครับ พี่น้องปาดนะครับ เพิ่นอยู่ดีๆก็เข้ามาด่าเพิ่นนะครับ แน่นอนล่ะครับ มาป่วนในไลฟ์สด FC หลายๆท่านหลายๆคนก็เห็นแม่นบ่ครับ ทัวร์ลงทันทีเลยนะครับ หลังจากนั้นเพจย้ายแบมแบมเพิ่นก็เลยได้มาโพสต์ถึงประเด็นนี้ เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ บอกว่า ขออนุญาตนำรถทัวร์ไปจอด บักผีมึงมาเม่นด่าคนป่านนี้หมาคงกินความคิดมึงเบิดแล้วนะครับ ไปไปลูกทัวร์ไปเยี่ยมบ้านน็อตนะครับ ชื่อเฟซเพิ่นกะลงท้ายด้วยน็อตนั่นนะครับ พี่น้องก็ขออนุญาตบ่บอกชื่อเต็มเด้อนะครับ ก็คือหลังจากนั้นนะครับ ทัวร์นี่ไปลงนะครับ บางท่านบางคนเข้าไปฟาดกลับทันที จนนะครับ ติ่งของทางหมอลำสาวนะครับ เฮ็ดสิ่งนี้ทันทีพี่น้อง ล็อกโปรไฟล์หนีทันทีนะครับ หลังจากโดนรถทัวร์ของทาง FC ผู้ใหญ่บ้านไปเยี่ยมนะครับ ล็อกโปรไฟล์หนีทันที แต่ว่าหลายๆท่านก็บอกอยู่ครับว่าเฟซน่าสิเป็นเฟซลูกเฟซหลานนะครับ เอาของลูกของหลานมาเล่น แต่แห่งออกมาด่าบอสบิ๊กกันแน่นอนละครับด่าบอสบิ๊กเสร็จทัวร์ก็ลงทันที ล็อกโปรไฟล์ขอครับ ล็อกโปรไฟล์หนีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รับไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นก็เลยมี FC เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ย้ายแบมแบมแล้วก็คอมเมนต์ต่อนะครับ ย้ายแบมแบมคอมเมนต์ว่า เก่งไม่จริง ด่าคนอื่นได้ แต่รับความจริง กลัวคนจะไปด่าคืน ล็อกซะแล้วนะครับ ก็คือล็อกโปรไฟล์หนีเรียบร้อยนะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า หมายังหล่อกว่ามึงอีกไอ้จุดๆๆนะครับ กระบือเนี่ยนะครับพี่น้องนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ว้าไอ้น็อตมันล็อกโปรไฟล์อีกแล้ว หมดเวลาสนุกแล้วสินะครับ ยังไม่หมดเทศกาลฮาโลวีนอีกเหลือผีเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้าย FC ท่านนี้ มองว่าบอสบิ๊กน่าสิฟ้องบ้างนะ เขาอยากด่าจังไดก็ด่าได้ประมาณนี้นะครับ FC ท่านนี้บอกว่าบางทีบิ๊กน่าจะฟ้องเคสแบบนี้บ้างก็ดีนะคะ สังเกตบิ๊กไม่ฟ้องพวกคนแบบนี้น้องยังใจดีเกินไปประมาณนี้เนาะครับก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ ติ่งนะครับหมอลำสาวทำสิ่งนี้ทันทีหลังจากด่าบอสบิ๊กว่าหน้าเหมือนสุนัข นั่นก็คือล็อกโปรไฟล์หนีเรียบร้อยแล้ว หลังจากโดนรถทัวร์ไปเยี่ยม รถทัวร์ไปจอดนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ